สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินค่ะ พร้อมอยู่เลยด้วยนะคะ ตัวบ้านสวยบรรยากาศดีค่ะ วิวดีเลยนะคะทุกท่าน อยู่ที่จังหวัดตากค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านห้าแสนบาทนะคะ บ้านสวยบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจจับจอง ทักไปคุยกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ผ่อนได้ด้วยราคาต่อรองได้นะคะ พื้นที่ขนาด สอง งานค่ะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังค่ะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลย พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ ภายในบ้านมี สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำนะคะ วิวภูเขาค่ะทุกท่านด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ สนใจจับจองเป็นเจ้าของติดต่อกันได้โดยตรงค่ะ นัดเจรจาเข้าชมแปลงจริงก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ